ตอนนี้ใช้ Panasonic Lumix G หนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ใช้ Wireless Microphone ตัว Blink ห้าร้อย Pro ตัวนี้นะครับ เนื่องจากว่า อยากได้เสียงที่มันคมชัดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าตัวจะอยู่ใกล้หรือไกลกับตัวกล้องนะครับ ตัว Pana G หนึ่งร้อย เนี่ยจะมี เทคโนโลยีเสียงคือ โอ โซ นะครับ โอ โซ Audio ซึ่ง โอ โซ Audio เนี่ย มัน ช่วยเสียงให้เราดีมากนะครับ ดีมาก แต่ว่าจะได้ระยะประมาณหนึ่งช่วงแขน ถ้าเกิดอยู่ไกลๆออกไปเนี่ยเสียงจะไม่ได้ครับ แต่ว่า เราอยากได้เสียงที่ direct อยู่ตลอดเวลา ก็จำเป็นจะต้องมี wireless ตัวเล็กๆนะครับ ย้ำว่าตัวเล็กๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น wireless ที่มันตัวใหญ่ไปมากกว่าไซส์ของพวกแบบเท่ากล่องไม้ขีดตรงนี้มันจะยิ่งใหญ่ แล้วก็ มันจะเลอะเทอะมันจะยิ่งใหญ่ เพราะกล้องมันคือเป็นกล้องออกแบบมาเพื่อให้เป็น compact นะครับแต่ว่าเป็น Micro Four Thirds นะ ถอยไปไกลๆ เสียงก็ยังคมชัดอยู่นะครับ เหมือน ปกติทั่วๆไปนะครับ ปกติทั่วๆไป ตัว wireless นะครับที่ใช้กับ กล้องโดยทั่วไป หรือว่าตัว Pana G หนึ่งร้อย ตัวนี้เนี่ยอาจจะต้อง ดูข้อจำกัดด้วยนะครับ ดูข้อจำกัดด้วยเนื่องจากว่า wireless ปกติหรือว่าไม่ได้มีราคาแพงเป็นแบบหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยเนี่ยมันเป็นคลื่นวิทยุนะครับ แบบ Blink ห้าร้อย ตัวนี้ก็จะเป็นคลื่นวิทยุ เวลาเอาออกไปใช้งานด้านนอกเนี่ยเราไม่สามารถเช็คเสียงได้นะครับ ต่อให้ตัว Blink ห้าร้อย Pro เนี่ยมันมีตัว ช่องเสียบหูฟังอยู่ ซึ่งมันก็ไม่ได้เช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เช็ค ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือต้องฟังเสียงออกจากกล้องนะครับ ถ้าเกิดไปอยู่ใต้ พวกคลื่นวิทยุหรือว่าสายอะไรที่มันรบกวนมากๆเนี่ย มันจะมีเสียงรบกวนเป็นคลื่นสัญญาณรบกวน หลายคนอาจจะเจอนะครับ หลายคนอาจจะเจอ เพราะฉะนั้นตัว Blink ห้าร้อย Pro หรือว่า Wireless ที่เป็นคลื่นวิทยุพวกนี้เนี่ยจะต้องใช้ให้ถูกประเภทนะเกิดว่าอยู่ในห้องอยู่ในสตูเนี้ยใช้ได้ ตั้งกล้องอยู่นิ่งๆ ทดลองแล้วไม่มีเสียงคลื่นอะไรที่มัน แทรกรบกวนอะไรมากเนี่ยก็ ใช้ได้เลยนะครับ ใช้ได้เลย ตัว Blink ห้าร้อย Pro ตัวนี้นะครับ ชอบที่มันเบานะครับ เล็กแล้วก็ พูดคุยกันได้สองคนนะครับ ตอนนี้ก็ใช้เป็นแบบหนึ่งคน ตัวแบบสองคนเนี่ยเดี๋ยวจะแชร์ ถ้ามีตัวอย่างเดี๋ยวจะแชร์ออกไปนะครับว่าว่ามันเป็นยังไงนะครับอ่ะอันนี้ก็คือเป็น Panasonic Lumix G หนึ่งร้อย แล้วก็คลิปนี้ไม่ได้ตัดเลยครับ อันนี้ก็คือโอ้ย้อนแสงด้วยนะครับ ย้อนแสงก็ได้ flare สวยๆกับเลนส์ kit นะครับ สุดแขนมากเลยนะครับนี่ว่าเลนส์ kit เนี่ยมันโดนกันสั่นอะไรไปด้วยนะครับ ก็ได้ภาพมาอย่างนี้แหละนะครับ โอเค เดี๋ยวจะมาแชร์การใช้ Panasonic Lumix G หนึ่งร้อย อยู่เรื่อยๆนะครับ คิดอะไรออก ตอนนี้รวบรวมข้อมูลสำหรับเพื่อทำคลิปอยู่นะครับ อ่ะ ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้